โอเค เจอกันอีกแล้วนะครับ ปั่นเล่นปั่นเที่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นไปเส้นทางไหนครับ
วันนี้จะเก็บตกจากที่ผ่านมาครับที่คราวที่แล้ว เราจะไปป้อมพระจุลกันแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
อ่ายางรั่วนั่นเองนะครับ <laughs> ก็เสียเวลาปะยางกันไปนานพอสมควรก็เลย ต้องมีภารกิจที่จะต้องทำต่อนะครับ ก็เลยติดค้างกันไว้ก่อน วันนี้ก็คิดว่าจะมาเก็บนะครับ ป้อมพระจุลนะครับ แล้วก็เอ่ออาจจะไปวัดขุนสมุทรจีนนะครับ ไปสำรวจเส้นทางใหม่อ่าเห็นเขาบอกว่ามีมีเส้นทางที่เราสามารถที่จะปั่นเข้าไปถึงวัดได้ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท่าเรือปากน้ำนะครับ เตรียมจะยกจักรยานข้ามเรือกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาลองติดตามกันดูครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดขุนสมุทรจีนครับ เส้นทางเป็นไงบ้างครับแคน
อืมวันนี้ต้องบอกว่าโหดอรไทยครับ
<laughs> เป็นทางแบบเส้นทางลูกรังทางกรวดนะครับ ก็สมใจอยากเลยเคยใฝ่ฝันไว้ว่าอยากจะปั่นปั่นทางกรวดทางลูกรัง ก็วันนี้ก็ได้ไปปั่นลุยกันอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะครับ วัดขุนสมุทรจีนก็กำลังบูรณะกันอยู่นะครับอ่าส่วนนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะครับ โบสถ์เก่าที่ในอดีต ในอดีตจะค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็พยายามที่จะอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ถ้าถ้าน้ำขึ้นก็เดาว่าน่าจ จะท่วมท่วมขึ้นมา อ่าอันนี้เป็น ศาลาไม้นะครับ สวยมากเลย กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู ไม่รู้ว่าจะ ได้ขึ้นไป ถ่ายใกล้ๆหรือเปล่า ก็ยังเป็น ไม้ที่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ
เออเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม
อ่า
ยังไงอาจจะเป็น
อันนี้ก็เป็นแนวแนวกั้นน้ำทะเล
ขุน
กันน้ำทะเลได้ประมาณนึงถ้าเกิดน้ำ คลื่นเข้ามาหรือว่ามีมีมีน้ำขึ้นอะไรเงี้ยก็
อันนี้คืออาจจะเป็นบ้านของท่านขุนสมุทรจีนหรือเปล่า
<laughs>
ตอนที่วัด
อันนี้ไม่ไม่รู้ประวัติเลยนะครับ ผมก็ มามาอยู่ประมาณ สามสี่ รอบแล้วที่นี่แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ปั่นจักรยานมา อ่าก่อนหน้านี้ก็ ขับรถเก๋งเข้ามานะครับแต่ว่าเข้าเข้ามาในวัดไม่ได้นะครับเพราะว่าทางทางรถยนต์ไม่มีก็จะก็จะต้องเอาไปจอดไว้ที่ท่าเรือปารีตรงเส้นใกล้ๆกับวัดสาขาแล้วก็นั่งเรือเข้ามาค่อนข้างไกลอยู่พอสมควรแต่แต่วันนี้เราปั่นจักรยานเข้ามาก็ปรากฏว่าเส้นทาง
อืม
ค่อนข้างโอเค
อืมโอเค
นะครับ ขับเข้ามาแล้วก็ แล้วก็เข้ามาทางทางเล็กๆที่สมัยก่อนจะเป็นรถเอ่อรถมอเตอร์ไซค์สามล้อนะครับเขาก็จะ รับ รับคนที่ต้องการจะเข้ามาเที่ยววัดขุนสมุทรจีน ตรงนี้ก็จะเป็น เขา อ่าตรงนี้เขาเขาล็อกเอาไว้นะครับไม่ให้เข้า อาจจะเป็นช่วง โควิดระบาดหรือเปล่า อ่าปิด ตรงนี้เขาปิดเอาไว้นะครับ อ่าปกติปกติจะเข้าไป เข้าไปบูชาสักการะ ข้างในได้นะครับ แต่รอบนี้เขาปิดอ่าเดี๋ยว บรรยากาศรอบๆให้ดูครับโอ้โห
น้ำค่อนข้างใส
บรรยากาศดีมากๆครับ ลมเย็นสบาย วันนี้เรามาปั่นกันช่วงช่วงบ่ายแล้วนะครับแต่ว่า ก็ ไม่ได้ถือว่าร้อน อบอ้าวมากจนถึงขั้นทรมานอะไรนะครับก็ บรรยากาศ เหมือนเดิมครับ ป่าชายเลนริมทะเล ก็จะมีลมเย็นๆเบาๆให้ได้สัมผัสกัน
อืม
เป็นไงบ้างครับแคน
โหก็บรรยากาศดีมากครับ มีน้ำทะเลตรงนี้ค่อนข้างใสเลยครับ มองเห็นพื้น สักครู่นี้เห็นมีนกนางนวลบินผ่าน
อืม
ลองดูครับตรงนี้ ถ้าใครทราบประวัติวัดนี้นี่สามารถแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ เพจเราได้นะครับ
อ่าถูกต้องครับ ถ้าใครมีข้อมูล เชิงลึกนะครับ ใครที่แบบเป็นคนพื้นที่นะครับ ก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่าประวัติที่มาของวัดนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่มีข้อมูลเหมือนกัน แต่ว่า รู้สึกว่าชอบมาเที่ยววัดนี้นะครับ อ่า เห็นนกอยู่ไกลๆ
อืมทะเลใส
ลองซูมเข้าไป
ไม่แพ้ไม่แพ้ต่างจังหวัดเลยนะเนี่ย นางนวลเนี่ย
ก็คล้ายๆคล้ายๆบางแสนเหมือนกัน
อืม
อ่าคล้ายๆบางแสน
แต่ทะเลน้ำใสจริงผมว่าศรีราชานี่ใสมาก
อืม
ผมเคยไปปั่นที่เกาะลอย ชอบมากครับ
อ่า ที่ที่พี่อั๋นเคยเคยไปแล้วรู้สึกว่ามันมันใสเป็นเป็นทะเลที่ไม่ไม่ใช่เกาะแต่ว่า ใสใสอย่างน่าเหลือเชื่อเลยก็คือเอ่อ ชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนึกไม่ออกหาดบางสะเล
อ่า
อ่าหาดบางสะเลสัตหีบชลบุรีนะครับอยู่ ใกล้ๆกับ วัดเขาชีจันทร์
อืม
อ่าถ้าเกิดใครที่ไปปั่น แถวๆนั้นละแวกนั้นก็ ก็ต้องไม่พลาดที่จะปั่นออกไปเที่ยวชายหาดชายทะเลบางสะเลนะครับ ดีมาก อากาศดีมากแล้วก็น้ำทะเลใสคนไม่ค่อยพลุกพล่านน้ำทะเลใสอาจจะเป็นเพราะว่า คน ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันตรงนั้นเยอะแยะนะครับไม่ไม่ใช่ที่ยอดนิยมนะครับเขาก็จะไปพัทยาไปชลบุรีไปบางแสนอะไรกันซะเยอะ
ลองดูตัวอย่างบางแสนช่วงโควิดนะครับน้ำใสมากมีลูกศิษย์ผมถ่ายรูปมาให้ดูเหมือนโอ้โหเหมือนอยู่เกาะ ใสเหมือนอยู่เกาะเลยครับ
อืม
แต่แต่พอช่วงกลับมานิยมท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งก็กลับสู่สภาพเดิม อย่างที่นี่ก็ยังถือว่าเป็นธรรมชาติอยู่ครับ เนี่ยแหละเมื่อกี้ผม survey เส้นทางแล้วเดี๋ยวขากลับเรากลับไปทางที่เราจะเข้ามาทีแรก
อืม
ใช่
ก็รู้สึกว่าจะมีมีอยู่ทางเดียวนะครับ
<laughs>
<laughs> แต่เดี๋ยว อาจจะลอง ปั่นไปสำรวจ ทางอะไรนะครับเหมือนคล้ายๆเป็นแบบเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่าป่าชายเลน
ป่าชายเลน
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวลองไป เซอร์เวย์ดูสักหน่อยไปสำรวจดูสักหน่อยว่า อ่ามันมีทางไปได้ถึง ขนาดไหนหรือว่าเขา อาจจะยังทำไม่เสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้นะครับตอนนี้มีกองไม้
นี่ครับ เนี่ยเรา เนี่ยเราอวยพรผู้ชมหน่อยดีกว่า
นี่ครับ
มั่งมีสีสุขเนี่ยวนรอบนี้ เป็นการอวยพร
อ๋อ นี่ไงอ่ะ ระฆังนะครับ มั่ง มี สี อ่า แล้วก็ สุขนะครับนะรอบระฆังเลย โอเค ก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะครับ ใครที่ เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ มั่งมีสีสุขนะครับ อ่า เหมือนกับ ที่เขาสลักเอาไว้บนค้อง นะครับ ค้องกับระฆัง
ช่วยให้มั่งมีสีสุขขึ้น
นี่ เสียงดังกระหึ่มนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ อืม
โอ้เสียงทุ้มๆนะครับ ตีต้องตีสามทีเพื่อความ triple ปัง
อ่า <laughs> เป็นโน้ตอะไรครับเนี่ย
โอ้เหมือนจะเป็น A flat แต่มันก็จะ ค่อนข้างสวปไปเรื่อย
เป็น A flat ที่มีความ มีความหมุนของเสียงนะครับ
ครับ
ทำให้ อันนี้ก็ <laughs> ฮาๆขำๆนะครับ อย่าซีเรียสนะครับ
เลยเขาเลยรู้เลยพวกเราประกอบสัมมาชีพอะไรกัน
<laughs> ประกอบสมาชีพ ฟังฟังเสียง ฟังเสียงรอบๆตัวให้กลายเป็นโน้ตดนตรีครับ อะไรประมาณนั้น
อืม
นะครับ กองไม้เรากำลังจะ เตรียมไว้ บูรณะ ศาลา
เนี่ยเอาไว้ทำป้ายมากกว่าผมว่า
เนี่ยบรรยากาศรอบๆวัดก็ร่มรื่นมากนะครับ
อืมดี
เนี่ยก็จะมีกุฏิ เล็กๆ น่าจะเป็นของพระสงฆ์นะครับ ใช้จำวัด
อืม
ก็ เดาว่าตอนเย็นๆ ตอนมืดๆก็น่าจะอากาศเย็น
ครับ
นะเพราะว่าอยู่อยู่ในป่า
อยู่ อืม อยู่อย่างสมถะมากครับพระที่นี่ เป็นวัดป่าทีเดียว
บรรยากาศน่า มาปลูกบ้านพัก มากๆเลยครับ
ไปไปโรงเรียนทางซ้ายก็มีอะไรมากมายอุ๊ยแต่วิถีนี่ลำบากแล้วกัน
<laughs> ตรงไปทางจะยิ่งแคบกว่าเดิม
ใช่ครับ
บอกว่าตรงไปเป็นโรงเรียนบ้านขุนสมุทร
อ่า
จีน ซ้ายเดี๋ยวไปทางซ้ายเป็น ศาลเจ้าพ่อ หนุ่มน้อยลอยชายพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นบ้านขุนสมุทรจีน แล้วก็ศูนย์ข้อมูลชุมชน บ้านผู้ใหญ่สมร
อืม
อืมส่วนใหญ่แล้วจะออกไปทางซ้ายทางนี้หมดเลย
ครับ
ก็เส้นทางยังไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่ยังเป็นแผ่นไม้กระดานแล้วก็เป็นเป็นดิน ดินเละๆนี่ซูมให้ดูครับ
อือหือ
ก็คิดว่าเรา น่าจะยังไม่พร้อม
อืม
<laughs> ที่จะเดินทางไป
ครับวันนี้ก็โอเคครับ เรายังมีเป้าหมายอีกจุดหนึ่งใช่ไหมครับ เรามีอีกจุดหมายหนึ่ง
อ่า ก็เดี๋ยว ไปเป้าหมายต่อไปของเรากันต่อ
อ๋อครับ วันนี้เข้าไม่ได้อ๋อครับผม แต่ต้องมาวันธรรมดา
ไม่พอดีเขาปิดโควิดยาวเลยครับเปิดพรุ่งนี้ครับ
อ๋อ เปิดพรุ่งนี้วันแรก ใช่ครับ อ๋อนี่เราแจ็คพอตพอดีเลยนะเนี่ย
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถึงจะกลับมาเปิดปกติ
ครับ
ได้ครับผม
ครับ
อ่าโอเคเราก็ถึงหน้าทางเข้าป้อมพระจุลแล้วนะครับแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแคน
โอ้แน่นอนครับวันนี้เราหมายมั่นปั้นมือกันมากนะครับ ว่าจะมาแต่ที่เขาเราพลาดไปนะครับ วันนี้นึกว่าจะมาให้สบายใจปรากฏว่าวันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่เขาปิดทำการครับ เนื่องจากโควิดนะครับ
อ่า
แล้วก็จะเปิดทำการวันแรกคือพรุ่งนี้ครับ
<laughs> เป็นวันสุดท้ายที่เขาปิดพอดี
<laughs> เออนะครับ
โอเคก็ไม่เป็นไรครับ ครั้งหน้ายังมีโอกาสอีกเยอะครับ เดี๋ยวเราก็จะมามาใหม่นะปั่นมาเที่ยวใหม่นะครับ
ใช่ครับ สำหรับเรานี่ไปที่ไหนก็ไม่ถือว่าไกลครับ ถ้าได้ปั่นเล่นปั่นเที่ยวครับ
โอเค โอเค ทริปนี้ก็ จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าทริปหน้า เราจะไปปั่นที่ไหนกันอีกนะครับ โอเค ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ